เดี๋ยว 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 โอ้ ไป เอา พี่น้องผมไปครับ คือเก่าแล้วพี่น้อง มาปล่อยว่าวนะครับ เดี๋ยว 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 มันก็ตึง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 นะ พี่น้องผมไปครับ น้องชมพู่เฮานะครับ ปล่อยว่าวนะครับผม ไปครับผม ปล่อยนำกันครับผม น้องชมพู่ เก่าแล้วพี่น้อง ไปครับผม มาเบิ่งกันครับผมว่ามันจะขึ้นบ่นะครับ มื้อนี้ เป็นเอาสาวเดียวนะเพิ่นว่า ม่านชมพู่เฮานะครับ ใจนะครับ โอ้ งานกว้างใหญ่เฮานะครับ นะครับ เบิ่งนำกันนะครับผม ครับผม เก่าแล้วพี่น้อง แป๊บนึงครับผม ชมพู่ หวานแหววครับผม เก่าแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยว มายิง มายิง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเด้อ อย่าเพิ่งเด้อ มันจับหวย ไปดูพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายดีกันครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว เอา ไปแล้วครับผม ฐานก่อนเลยพี่น้อง ครับผม
แค่นี้เอามัน
เตรียมนะครับ โอ้ มานะครับ
เอา
ของใหญ่นะครับ ไปครับผม เตรียมบินครับผม ฐานคือเต่าเลยพี่น้อง มาตรฐานครับผม เดี๋ยว โอ้ ไป แลน ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ โอ้ยลั่นกระดาษครับผมลมแห้งครับผม มาตรฐานคือเตาเลยพี่น้องไป ดึงเสียงซอยเพิ่นก่อนครับ ผมมาได้เสียงกันนะครับ
ว่าวดวงบางใหญ่บ่ติดโลกกูละเงิดเลย
สายบางสายแข็งเนาะ
แข็งจะได้บ่ครับ
ของเราดินก็ยังหลั่นกระดาษเนาะ เอาเกิดใจดวงเหมือนนี่
วันนี้นะครับ ท่าอากาศยานบินอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะครับ
11ครับผม พิกัดไซพิกัดไซนี่
พิกัด
เถียงนาน้อย
ตำบลม่วงใหญ่นะครับ โซนตำบลม่วงใหญ่นะครับ ตอนนี้เห็นอยู่ประมาณ 11 ลำนะครับ
มาตานคือเก่าแล้วพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเอาขึ้นแล้วบ่ครับ ทางนี้กำลังบินนะครับผม บรรยากาศยามแลงๆนะครับผม ครับผมเถียงนาน้อยค่อยนั่งบินแล้วครับ มีเพิ่นนับเห็นๆนะครับบริเวณ สนามบินเดือนนี้นะครับมีอยู่11ลำนะครับ มาฐานคือเตาแล้วพี่น้อง ลมดีนะครับเมื่อนี้ พอดีเหรียญตึงอีกุด ว่าวหางนะครับ จุรานะครับเหรียญไดเบิร์ดนะครับเหมือนลมดีแห้งนะครับผม มาตรฐานคือเตาแล้วพี่น้อง